ผมว่าเป็นการขายผ้าเอาหน้ารอดครับเพื่อที่จะทำให้เสียงสะท้อนจากประชาชนเนี่ยเสียแรงเสียดทานจากประชาชนมันลดลงเท่านั้นเองแต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะมองในเรื่องของการแก้ปัญหาในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราต้องมองกันตั้งแต่เนิ่นๆละสิ่งที่เราทำได้ตามกฎหมายที่เรามีอยู่คืออะไร
ครับ ครับ
หนึ่งก่อนผู้ว่าราชการกทมจะพูดว่ายังไงครับอยากจะมีอำนาจถูกไหมครับอยากให้กระจายอำนาจมาให้กทมเพราะตอนนี้กทมจะจับรถควันดำยังทำไม่ได้เลยแต่ว่าทีนี้เนี่ยเรามีกลไกจากกฎหมายเดิมที่ใช้ได้อยู่แล้วตอนนี้เราจะเห็นผู้ว่ากทมเนี่ยประกาศ low emission zone ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ผมถามกลับเลยคุณอ๊อฟเห็นว่า รัฐบาลทำอะไรบ้างไหมครับกับกรุงเทพและปริมณฑลนอกจาก7วันเนี่ยครับไม่เห็นเลย
หมาย ก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับเราไม่เห็นเลยมาตรการต่างๆเนี่ยเราไม่เห็นเลยแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้เรามีพรบสิ่งแวดล้อมปี 2535 นะครับออกมาตั้งนานแล้วนะครับเราสามารถจัดการเรารู้อยู่แล้วว่ากรุงเทพเนี่ยจะหนักในช่วงธันวามกราถูกไหมครับเราดูย้อนหลังไปเลยปีมันหนักช่วงนี้แหละทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือการใช้กฎหมายเดิมนั่นก็คือการกำหนดเรื่องของเขตควบคุมมลพิษถ้าผมเป็นรัฐบาลนะครับเราพูดกับกรุงเทพและปริมณฑลทุกจังหวัดพูดกันก่อนเลยว่าโอเคเราจะมีการถ้ามันเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นนะเราจะมีการประกาศเขตควบคุมมลพิษในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะเตรียมแผนงานที่จะดำเนินการพร้อมงบประมาณต่างๆให้มันชัดเจนเลยเมื่อมันเกิดเหตุการณ์เราจะได้จัดการได้เราจะทำ
ครับ ครับ
low emission zone ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลร่วมกันอย่างไรอันนี้คือต้องมีการประกาศล่วงหน้าและก็สิ่งที่เราทำได้เลยนั่นก็คือการกระจายอำนาจนะครับตอนนี้เรามีเจ้าพนักงานควบคุมมลพิษอยู่ตามกฎหมายนะครับแต่ว่าปัจจุบันครับผู้ว่ากทมนายกอบจ. ยังไม่มีอำนาจที่จะไปจัดรถควันดำได้เพราะว่าเขายังไม่ได้แต่งตั้งตำแหน่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยตำแหน่งที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานควบคุมมลพิษด้วยซ้ำทั้งที่เขาทำได้เลยโดยไม่ต้องรอพรบอากาศสะอาด